อ่ะสบายดีใหม่ฮะกะสตาร์ทกล่อง
ไก่ทางไกล เอ้ย
สบายดีกะ
ฮะอ่ะสบายดีพี่น้องต่างประเทศก็ได้ทั้งไกลทั้งไกลประเทศลาวก็ดีประเทศไทยก็ดีต่างประเทศก็ดี
โดย
มื้อนี้มาเกี่ยมงานมานั่งนั่งเว้ากัน
มื้อนี้เนาะป้าเมาก็มาเฮือนของน้าสาว
เออ
เพิ่นสิจัดงาน
เออ
กินดองของลูกสาวเพิ่น น้องน้องทิพย์เนาะนางทิพย์
นางทิพย์นางทิพย์
นางทิพย์เพิ่นมีข่าวดีได้ที่ป้าเมาปล่อยคลิปออกไปเมื่อน่ะ
เออ
ยายเขียวเพิ่นจัดของให้
เออ
บางคนก็สิพูดว่าทิพย์ใดเนาะติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องหน้าตาเป็นจังใด แต่เคยเข้ากล้องอยู่ดอกเนาะแต่ว่าบ่ได้ฮู้จักหั้นนะ
เออ
มีอยู่
เออ
ตอนนี้กำลังกะเตรียมอยู่เนาะ นางทิพย์ก็บ่อยู่ยังไปซื้อซื้อของอยู่ในเมือง
เออเพิ่นยังไปซื้อผักมาเฮ็ดเนื้อกับปุ่น
โดยก็สบายดีเด้อบ่ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งส่องป้าเมาเนาะ
อืม
คันเห็นนี่ก็สิคุ้นๆอยู่สถานที่นี่เนาะ
เออเคย
เพราะว่า
เออเคยมา
เคยมาตอนที่งานอันงานศพอ้ายของลาวหั่นเนาะ เพิ่นเสียเดือนหยังก่อนนะสาวตอน
เหมือนเดือนสามบ่นะ
ประมาณเดือนสองเดือนสาม
เนาะอันงะเดือนสามพอดีพอดีบุญเดือนอันน่ะบุญมันโพนเฮาเฮาจัดงานแล้ว
สามบ่ โอ้ โอ้โอ้โอ้
จัดงานแล้วก็ไปบุญมันโพนเด้อประมาณนี้แหละ
เดือนสามเนาะ แม่น
สาวก็จำบ่ค่อยได้ปานใด หากอันและแล้วงานเฮาก็ไปบุญโพนเลย
แม่น
ใกล้ๆกันเนาะหากเดือนสามออกมาชม
แม่น ก็สิช่วงนั่นแหละเนาะ
แม่แม่ เพราะว่าแล้วงานเฮาแจกเขายังแล้วพอดีบุญโพนเลย
ช่วงน่ะเนาะเฮาก็ลงลงลืมลืม
เออจังหวะ
ไปไปเบิ่งทีมงาน ทีมงานเอาเต็นท์มาลง ป้าเมากับ บ่าสิมาแทกเอาสินเนาะแทกเอาสินเมื่อยิบ มาแล้วทีมงานลงเต้น หน้าคุ้นๆและเนาะ มีงานยามมีงานยามใดก็ไปถ่ายเอา
มีงานยังได้เห็นแต่พวกนี่เนาะ
แม่น
เป็นเบื่อเด้บ่
<laughs>
จะว่าพวกเก่าบ่ตายเถื่อแล้วค่อย
เงอ
ตายบ่มีผมไปกลางเต็นท์ได้ แต่แล้วผม ค่อยนี่บ่ตายจักเถื่อได้ค่อยนี่
โอ้ยขอให้มันให้ยืนเด้อจังน้อยสิบ่มีผู้กลางเต็นท์
ว้ายบ่มีแหล้วจะไปตายจะว่าบ่ตาย
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
ยามมันแล้วก็สิแม่นไปบ้าวัดใดก็บ่อยู่แล้วสบายดีพี่น้อง
มีเบาติงเบากลมเนาะเบาพูด พอกิ่ง พอกิ่งนี่ พอกิ่งนี่เป็นลุงเป็นลุงของของ
มาเฮ็ดอันนี้แหละ
นางฉีบ
บ่มีงาน
เป็นลุงแน่เนาะ
ลอง
<laughs> โดย
ลุงเลยเฒ่าๆนี่นี่นะ
เออลุงเลยเท่าๆดิ
ฉันหนุ่มคือข่อยนี่
บ่ได้บ่ได้เอาใหม่ใหม่หมุนใหม่
กำลังจัดเตรียมสถานที่ไว้
โอ้ย
เอาใหม่ใหม่
เพิ่นก็สิเตรียมแต่เมื่อวานนี่เนาะ
ว่านี่อันเขานั่งเขาพ้องเด้ ผมพากันมาหาอันนั้น มาเป่ามาสู่
ปานฟ้าแลบมิดสมอยบ่แล้วเพราะว่ามีหนุ่มมาสู่ขอโธ่ว่า บ่ธรรมดาตัวน้องสาวนี่ กะเกียมไว้เหียบห้อย
อีนางมาหมูเจ้าอีนางอัน อีนางคำภาษาที่จะได้งามงามเบิด
ใช่ น้องบ้าบ่
บ่ ลูก
โอ
อีนางทอด้นะนางอีนางเราลืมชื่อ
น้องกระทินบ่
ทีนี้เออ
เออ
นางคำภาษาลูกงามบ่งามอีนางงามแต่งามเบิด
<laughs> เบิ่งมาเบิ่งโอ้โธ่ กะเกียม
นางงามตัวได้งามเบิด
กะเกียมเหียบหอดป้าคือเป่าร้ายแต่ลูกโป่ง
อันเขาใส่ไม่ใส่เขาคือห่อใจนี่นะ
เออแล้วแต่อีกแล้วแต่เขาบ่เขาเหตุ
เออตู้ทำ เขาเห็นเองไงจ้ะ
เออ
ไม่นั่งผู้มาสู่กันนี่จะช่องจำพวก
ลูกโป่ง
นั่งผู้แล้วมามาแล้วแม่เรากินข้าวแล้วแล้วก็พากันพาเราเห็ดเห็ดเองผู้เดียวได้เห็ดเองหมัดเองเลยนะ
ลูกโป่งหมกหุ่ง เออน้องน้องผู้นะ
แม่เห็ดเอง
โอ้เห็ดเป็นเนาะ
สูบเองหัดเองเห็ดเบิดทุกแนวเอาแล้วเก่งเนาะวะ
โอ้ น้องผู้ เป็นมาซอย
สบายว่ะเป็นเนาะนะสบาย เออน่ะของเอื้อ
เจ้ากั้นห้องเยอะเอื้อยนี่
กันกันเขาไปส่องรถเขาไปส่อง
เออมันเป็นสองห้องบ่
เออเขาไปส่องรถนั่งเขาไปส่องรถ
เฮาก็บ่ได้ส่องจักเทื่อ
เขาส่องรถ
เจ้านอนห้องนี่บ่
บอนเช้านอนเนาะคุณอันเช้าไปนอนมั้นห่อมันอัด
โอ นางคำบ่ายบ่
มันบ่ทันได้ใส่แอร์
ลูกสาวเพิ่นก็มีสามสาว
หกหกแรกห้ากันอันจัดแอร์
มีสามสาว
ใส่ช่องหอ
เออ ผู้หนึ่งนอนเทิงเฮือน น้องน้ำทิพย์
เข้าไปทางไหนนะ
เพิ่นกระท่าสีบ่ทันแล้วนี่ <laughs>
โอ้เช้าเช้าเช้าที่มันเรือเลยจ้าจ้าค่ะเลือกมาเลือกเจ้าค่ะ
โอ้โดยโดย
แม่นะเอาสีเรือใส่ไปใส่ใจ
โดย
วันนี้จะนั้นมาพอ
<laughs>
แม่
ลงสียังบ่
โอ้ยจะใส่ยังก็เลยก็เลยเอ้าสีมันเรือมันไปจักแน่เหตุ
<laughs> แม่บ่จักแนวเห็ดบ่
มาจักแน่เหตุนะจ้า
ออกไปเตา
ลูกคำอ่อนเราอ่ะลูกคำอ่อนเราไอ้นั่งอันอย่าไปท่าเราอ่ะมันสีอันบัดบัดอันนั้นบัดติดกระเบื้องบ่ได้อุ้ยติดบ่รู้เราบ่จักแล้วเลยได้เบิดเลย
<laughs> บ่เป็นหยังพามันนะ
ลงแล้ว
แม่กิ่งมาแล้วแม่กิ
สบาย่ดี
ง
เออเออ
สบายดีมางานร้านเช้าอีกแหละ
เออเออเออสบายดี
<laughs> แม่กิ่งบ่ได้ไปขายปลามาจัดงานซอยกัน
บ่ได้ไปแล้วมาจัดงานช่วยกันมานี่นะ
นี่สิสัมภาษณ์นะสาวข่อยนี่เนาะ
เออเออ
มันคือปานผ้าแลบแท้
สบายดี ดีแห้งเบิดสุขุทุกคน ทางใต้และทางไทยทางลาวและทางไทยต่างประเทศ
ผู้บ่าวเพราะว่ามาถามขออยู่เฮือนนี่เป็นหยังคือคือผ้าแลบแท้เบิ่งแน่เทปูนกับน้ำโซ่ก็จะเทแล้วผู้บ่าวมาเล่นน้ำ <laughs> เบิ่งแน่จิพาเบิ่งก็
เห็ดสองคน
ก็สิสนใจ
เห็ดสองคนกับลูกมาผัดมาแรกมาผัดมาโต๊ะเถินเถินแล้วทางเขามาแล้วรู้ไปเบิด
ผู้ เพิ่นเทปูนทางเข้าห้องน้ำเทแล้วเพราะว่าน้ำโซ่กว่าซั่น
เออ เออ เออ
ผู้บ่าวเพิ่นมาเล่น
เออ
มาเล่นมาหาลูกสาวอยู่เฮือน
เออแต่เอาปลามากินมือหนึ่งมือสองมาผัดอันชื่อห้อยบ่ห้อยยังนางห้อยบ่เป็นห้อยแกงอ่ะนะ
โอ้
อันหอย
หอยคาง
หอยค้างเออหอยใหญ่น่ะ
หอยคาง
มามือใหม่มาผัด อันเนี่ย ว่าบ่
เว้าโลดเพิ่นมาถามบ่
มันแล้วสิบ่อยากอายคนเว้ยคนเดือดโลกได้ยินเนาะ
<laughs> เอาเขามาถามสิเพิ่นมาถามสิขอว่าสิอายยังธรรมชาติ
อยากอายบ้านโบเลย
คันแนมบ่ลามกจกกระเป็ด
มาอีแม่อันไอ้น้อยอยากมาขอเฮาไว้มาแต่ใช่นะคนบ่ มาแต่ใช่บ่เคยเห็นจักเทื่อตัวเองว่าเฮ้ย บ่เคยเห็นจักเทื่อจักมาแต่บ้านใดมึงเห็นเฮือนก็จะบอกเฮาเฮาไปนะเห็นอยู่กับมันนางจอบนะ
คงไปเที่ยวกับเขาไอ้กาบ
เออ เออเออเฮาเห็นอยู่กับไอ้จอบจุมาไปเห็นกันในไสบุญบ้านลาวก็ไปอันกินอีหยังไง
ไปเที่ยวบุญบ้านพี่น้องเอ้ย
เออ อืมอืมอืม
<laughs>
มาเออตัวเองว่าจะบัดมาลิดแล้วก็มาไม่เท่ากับสัมภาษณ์ได้ลูกเอ้ย อัน
ว่าสัมภาษณ์ลูกเคยบ่
เออสัมภาษณ์ลูกเคยอันลูกอันเจ้าอยู่บ้านได้ลูกบ้านเกิดเมืองนอนใจใส บ้านเกิดเฮาอยู่ละหาน้ำเราเออแล้วเฮาออกมาอยู่ในบ้าน
เออ
เฒ่าน้องม่วงใช่บอกว่าฟัง
พอน้องม่วงแม่นทางแหวน้องให้
ทางแหวน้องให้
เออเออเออ
ไอ้กาบเว้าสู่ฟัง
เอออันเช้ากับประจักบ้านนี้แหละ
เห็นหอดเพื่อน
<laughs> แล้วก็ว่าแต่ถามบ้านแล้วก็ไปสาเหตุเลยเออตัวเองเป็นยังบ่มีเมียบ่ลูกมีเฮาปากันแล้วได้สี่สี่ปีว่าจ้ะเอ้
โอ้ โอ
อเป็นยังลูกมันบ่เข้าใจกันก็ว่านะเออบ่เข้าใจกันก็เลิกกันเนาะแม่
โอ้ โดย
เออก็บ่ปากแล้วแม่กันจะม้อย เออมาแล้วเลยฝนตกจากจากอยู่เฮ้ย
พอห้างพอห้างพี่น้องพอห้าง
ฝนตก เออพอห่างลูกซองพวกพวกเราลูกพวกเราเนี่ยสิบสองปีแล้วได้จนเป็นบ่าวแล้วได้ลูกพวกเรา
ลูกชองบ่ โอ้ <laughs> พอห้าง
ผู้ที่สองผู้ที่สองนั่นแปดปี
พอห้างลูกสอง โอ้
แล้วแบ่งกัน
โดย ใช่ได้แล้ว
แยกกันแยกกันอันลูกน่ะปันกันคนละคนไปน้ำเมียผู้นึงไปน้ำผัวผู้นึง
โดย โดย โอ้ อยู่น้ำเล่าผูกกกบ่
แม่
โอ้
ใหญ่ได้สิบสองปีของบนแม่ก็ไว้ในไปเจอดอก
โดย
ตัวเองว่าเออตัวเองว่าเสร็จแล้วโอ้ใช่ได้ได้เนาะ
สัมผัสขากน้อยใหญ่ก็
เอาให้นั่งนั่งว่าแล้วนั่งว่าดีแล้วลูกเคยกันนั่งในโซฟาไม่เท่ากันนั่ง
พี่น้องเอ้ยล้มเอาลูกเคย
ลูกช้างไว้ลบบ่
ลูกชาว
นั่งที่อาบน้ำกัน
ลูกชาวมันมาได้ล้มสรุปแล้วสรุปแล้วแม่เฒ่าล้มเอาลูกเคยสัมผัสจังได้ไว้
บ้านก็ บ้านนี้ก็นั่งแล้วคนตกคนเอื้อแล้วก็เอาเมื่อก่อนแม่ก็เออเมื่อลูก ก่อนไปข้างหน้าจะจะมันตาเปื้อนนะเออมันมันแปดโมงกับโมงแล้วกินข้าวแล้วเนาะแปดเก้าโมงเลย
โดย โดย
แต่อยากหัวได้ปัดอันเมื่ออะไร อันที่อามาหน้าเตะแล้วอันเป็นถามสัมผัสบ่
ปัจจิได้อีหลีนะเบิ่งแม่ใหญ่แม่ใหญ่ก็มานั่งหัวอยู่
แม่ข่าวล่มเป้าวะ
แม่ใหญ่ ผู้เด้แม่อันสาวอันกำพองเนาะ
ลูกช้างไว้ล่ม
สบายดีแม่ใหญ่มาหัวควันเบิ่งจำพ่อจังได้อันลูกเคยไว้ แม่เฒ่าไปแอนเอา
เออไม่ถาม
เอาทางป้ามันแห้งแต่เกี่ยวข่าวผู้ให้เอา
โอ้ย ว่า อันก็ว่าแล้วเฮ้ยแม่
เอาเด้อบ่มีใครเห็นหน้าว่ะ
อัน แม่นี่บ่มีอัน
เข้าแห้งแล้วเดี๋ยวนี้ผู้ที่เป็นลมก็มีแล้วพี่น้องเอ้
บ่มีเหือมีแห้ง
เคย
ย
แล้ว
เท้าสบายดี
ตายตายตาย
ยังเจ้าเจ้าอยู่พากันหิวเลย
แล้วมีแต่โฆษณาอยู่
<laughs> เราเราเรื่องอันได้ลูกเคยเนี่ยได้คือไว้แท้
ไล่เล่าเรื่อง
ที่ ที่แท้แม่นแม่เฒ่านะไปสัมภาษณ์เอาลูกเคย <laughs> จังก็พากันหัวอยู่
ไปไปไป เอาเอาเอา
เคยเฒ่าเอาเอาเอาย่อพร้อมกันตี เคยเฒ่าเพิ่นเอาเต็นท์มาลงพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงสำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่องป้าเม้าแหน่เด้อ
น้องแม่ลุงบอย บอกขอบใจนะแม่บัดนี้นะ
ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีความสุขเด้
เอาขอบอกขอบใจเด้ อ
อ
เออ ไอ้โมยในแรกเลยนะ